สวัสดีเจ้า วันนี้ก็มาพบกับน้องบุ๋มแหมตามเคย วันนี้จะปาปอแม่พี่น้องมากิน กับข้าวเมืองเมืองเจ้า มีหมูทอด มีแจ่วบอง แล้วก็มีเอ่อ ผัดหนอคั่วหนอเจ้าภาษาเหนือคั่วหนอ ปลาร้าสับแจ่วบองเนี่ยอร่อยมาก กินกับหมู นี่เจ้า น่ากินมากเลย กินกับข้าวนึ่งกำใหญ่ๆเจ้า อืม มีสตอด้วยเจ้า วันนี้บรรยากาศดีเนาะมาห้อง อืม หมูทอดอร่อยมากเจ้า คั่วนอเมืองเมืองบ้านเฮานี่ล้ำขนาดนั้นเจ้า อืม กับข้าวมื้อแรกอืม ปลาห้าซับอร่อย นัวมากเจ้า อืม นี่เจ้า <laughs> อืม อืม หน่อไม้หวานมาพัดอร่อยเจ้ายกนิ้วให้เลย เนี่ย ปลาห้าซับ วัดไปเลยเจ้าบอกแม่พี่น้องอืม อืม อร่อย กินกับข้าวเหนียวอร่อยมาก มากแบบกอไก่ล้านคำ อืม กินอีกก็อร่อยนะเจ้า อืม วัดไปเลย อืม ฟังเสียงสตอ อืม บรรยากาศดีเจ้า อืม มากเจ้ากินปลาห้าซับนะ อืมทอดไปเลย อืม เสียงสตอ กรอบมาก พี่สาวน้องบุ๋มกินข้าวแล้ว เขาก็เลยต้องมานั่งกินข้าวเหงาๆโดดเดียวเดียวได้ อืม มีเป็นจั่วใส่ให้ตัวเจ้า อร่อย ข้าวนึ่งฮ้อนๆ อืม หมูทอดกับนักกำลังดีเลยเจ้า ดู ว่าอร่อยแค่ไหน อืม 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 เหมือนได้ขึ้นสวรรค์ <laughs> อร่อยมาก คั่วนอก็ล้ำเจ้า หน่อไม่หวานนะ เอามาคั่วเนี่ยเจ้า อืม คั่วใส่ไข่ใส่วุ้นเส้น ใส่พริกนิดหน่อย แล้วก็ใส่กระเทียมคั่วเลย อืม ว่าด้วยเรื่องของแจ่วบองนี่นะเจ้า ปลาร้าซับแจ่วบอง แจ่มติดหน้ากองแจ่วปลาร้าเนาะ อันนี้มันเป็นของอาหารอีสาน แต่ว่าคนเหนือเขาก็กินเหมือนกันเนาะ กินกับบะม่วงก็ได้ กินกับไอ้อย่างที่มันเปรี้ยวๆก็ได้นะเจ้า แล้วก็กินกับข้าวก็อร่อย ข้าวร้อนๆ จะกินกับข้าวหุงข้าวสวยก็ได้ อร่อยมาก อืม หมูทอดก็ต้องเป็นหมูที่แบบใจเนื้อสะโพก มีมีเนื้อหมูมีมันนิดหน่อยมันจะอร่อยก็ มักรสชาติ โอเค อืม อืมเราจะถ้าอยากให้ไข่น้ำลายแตกก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยเด้อ <laughs> กินกับสตอมันได้ก็ลำเจ้า อืม อืม อร่อยเจ้า อร่อยมาก <laughs> หมูแดดเดียวของเจ้าเนี่ย ซื้อมาแต่ว่า เอามาหมักไว้แล้วก็ตากแดดไว้วันหนึ่ง แล้วก็ค่อยมาทอดวันนี้ อร่อย ตอนนี้ก็เป็นข้าวข้าวเตียงเนาะ เป็นข้าวเตียงแต่ว่าเป็นมื้อแรกของน้องบุ๋ม เราได้กินของลำๆ มื้อแรกที่เรา ที่เรากินข้าวมันจะมีความสุขมากเลยเจ้า <laughs> ใครบ่ใครยังบ่เคยลองเด้อเจ้า แจ่วบองน้ำพริกปลาห้ากับหมูแดดเดียวนะ ต้องลองไปกินพอเจ้า อร่อย งั้นวันนี้น้องบุ๋มขอตัวลาไปก่อนนะเจ้า ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะเจ้า สวัสดีเจ้า